สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปโรงเก็บอากาศยานฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก กองทัพอากาศเขตดอนเมือง ในการพระราชทานสิ่งของต่างๆแก่นางแซรับแอร์ซอยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยสำหรับนำไปช่วยเหลือประชาชนชาวตุรกีที่ประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวในสาธารณรัฐตุรกี โดยทรงห่วงใยผู้ประสบภัยพิบัติและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยโดยทรงแสดงความเสียพระทัยพร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ประชาชนชาวตุรกีให้ผ่านพ้นเหตุภัยพิบัติและความสูญเสียครั้งนี้ไปให้ได้ จากนั้นทรงลำเลียงสิ่งของพระราชทานใส่ในตู้พาเลทร่วมกับกำลังพลจากหน่วยม้าทรงประจำพระองค์กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ ประกอบด้วยเครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีความจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน ถุงนอนกันหนาวที่กันความหนาวเย็นได้ถึงอุณหภูมิติดลบ ห้า องศาเซลเซียส อาหารแห้งมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องและขนมที่สามารถรับประทานได้ทันทีซึ่งกองทัพอากาศจะดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานไปยังสาธารณรัฐตุรกีและจะรับคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยมาในเที่ยวบินขากลับด้วย สาธารณรัฐตุรกีเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดคารามันมารัสเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บผู้สูญหายและผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงกว้าง